กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับข้ามคานประจำวันที่ 23 สิงหาคมครับสำหรับเมื่อวานครับต้องบอกว่าเสียดายจริงๆครับในหน้า YouTube เมื่อวานครับโอ้โห สำหรับตัว VIP ครับต้องบอกว่าสะใจจริงๆครับชัวร์ตัวจริงครับอย่างที่บอกครับ ตัว VIP ครับคูซาด้าเจอกับคาริกเรนเจอร์คู่นี้ให้ต่อคูซาด้าที่ราคาลูกครึ่งครับบอล VIP ครับชนะไป9-0ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับคูซาด้าเมื่อวานครับตัว VIP ครับโคตรสะใจครับครึ่งแรกก็ 5-0 แล้วครับสบายๆเลยครับสำหรับตัว VIP อย่างที่บอกครับ VIP ค่อนข้างจะชัวร์ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็บอกเลยครับเตรียมตัวกินสบายๆเลยครับสำหรับ VIP ครับหน้า YouTube ครับที่บอกว่าน่าเสียดายเมื่อวานครับคู่แรกครับเฟเรดิเซียเจอกับ AC ฮอเซนครับคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอเฟเรดิเซียเจ้าบ้านที่ราคา2-0ครับสำหรับคู่นี้ กินเต็มครับ คู่ที่2ครับที่บอกว่าน่าเสียดายครับลินฟิลเจอกับคลิปตันวิวครับคู่นี้ให้รองคลิปตันวิวที่ราคาครึ่งลูกครับ โอ้โหลินฟิลครับชนะไป 2-1 ครับลินฟิลครับมายิงช่วงท้ายเกมครับนาทีที่84นาทีที่85ประมาณเนี่ยครับโอ้โหคลิปตันวิวตามตีเสมอได้แล้วครับโดนช่วงท้ายเกมครับโอ้โหเสียดายจริงๆครับสำหรับคู่นี้ คู่ที่3ครับรากูปเชตโตโชวาเจอกับโคเปเฮเกนคู่นี้ครับอย่างที่บอกครับความเก่าของโคเปเฮเกนครับสุดท้ายโคเปเฮเกนครับบุกไปชนะได้1-0ครับรองโคเปเฮเกนปอปากินไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้เมื่อวานตัว VIP กินเต็มครับในหน้า YouTube กินเต็ม2คู่เสียเต็ม1คู่ครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับกับตัวที่เสียเต็มครับสำหรับวันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่เลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มที่ตัว VIP เลยครับตัว VIP วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างบาก้าพบกับพานาติไนกอสครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับเตะกันเวลา 2:00 ตรงครับตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาของบาก้าพวกเขาบุกไปชนะชาเวตได้4-0ครับในฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของโปรตุเกสสำหรับพานาติไนกอสครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับโอลิมปิกมาร์เซย2-1ครับในเวลาสุดท้ายต้องมาดวลจุดโทษกันครับเป็นพวกเขาครับที่คมกว่าครับชนะจุดโทษไป5-3ครับ ทำให้พวกเขาเข้ารอบวันนี้มาเจอกับ บราก้านะครับ สำหรับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับสำหรับราคาวันนี้เปิดมาเป็นบาก้าเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับสำหรับคู่นี้ใครอยากได้ทีเด็ดไปเจอกันในกลุ่มได้เลยครับ สำหรับในหน้า YouTube วันนี้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับคู่แรกของในหน้า YouTube วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างไซดอนไจสกีครับเจอกับเฮอร์ฟอร์ดโคเก้ครับสำหรับ ตารางคะแนนและผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับเราไปดูกันเลยครับสำหรับไซดอนเจสกี้ครับเจ้าบ้านวันนี้อันดับ 3 ของตารางคะแนนครับ5นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 10 คะแนนสำหรับเฮอร์ฟอร์ดโคเก้ครับ ทีมเยือนวันนี้ครับอันดับ 9 ของตารางคะแนนครับ5นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 6 คะแนนครับ สำหรับไซดอนเจสกี้ครับนัดที่ผ่านมาบุกไปชนะโคดิ้ง3-1สำหรับเฮอร์ฟอร์ดโคเก้ครับนัดที่ผ่านมาแพ้ให้กับโฮโบไป0-2ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นไซดอนเจสกี้ที่บุกไปชนะเฮอร์ฟอร์ดโคเก้ได้4-1ครับสำหรับคู่นี้ ราคาเปิดมาที่ไซดอนเจสกี้เจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับไซดอนเจสกี้ครับต้องบอกว่าช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ดีครับชนะคู่แข่งมา4นัดติดต่อกันครับต้องบอกว่าถล่มคู่แข่งเละเทะเลยครับช่วงหลังครับฟอร์มกำลังดีครับสำหรับพวกเขาครับเสียประตูก็น้อยครับ ต้องบอกว่าวันนี้พวกเขาครับเล่นในบ้านครับหมายมั่นปั้นมือครับ3คะแนนเท่านั้นครับค่อนข้างจะเหนือกว่าเฮอร์ฟอร์ดโคเก้ทีมเยือนที่ต้องบอกว่าช่วงหลังไม่ค่อยดีครับมีแพ้มีชนะบ้างครับปะปนกันไปครับส่วนใหญ่ช่วงหลังครับจะแพ้ครับต้องบอกว่าในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับ3นัดติดต่อกันแล้วครับที่พวกเขาแพ้ให้กับคู่แข่งครับต้องบอกว่า โอ้โหโดนยิงประตูเละเทะครับยิงประตูก็ได้น้อยครับในฟุตบอลลีกของพวกเขาช่วงหลังครับเฮอร์ฟอร์ดมองแล้วครับคู่นี้ไซดอนเจสกี้ค่อนข้างจะเหนือกว่าพอสมควรครับแต่ด้วยราคาที่บีบเหลือเกินครับลูกควบลูกครึ่งครับจำเป็นให้ไซดอนเจสกี้ต้องยิง2เม็ดครับแต่ตัวผมมั่นใจครับว่าไซดอนเจสกี้น่าจะมีอย่างน้อยๆ1เม็ด3คะแนนของพวกเขาไม่น่าจะพลาดง่ายๆครับไม่มีอะไรมากครับราคาลูกควบลูกครึ่งแค่ไปลุ้นเม็ด2เท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้คู่แรกครับเราไปรุ้น ไซดอนเจสกี้ครับกับเม็ด2กันยาวๆเลยครับคู่นี้ต่อไซดอนเจสกี้ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ เราไปต่อกันคู่ที่2เลยครับคู่ที่2ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโมครับพบกับการาตาสลายเป็นการเจอกันในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับเตะกันเวลา ตี 2ตรงครับตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของโมพวกเขาเล่นในบ้านเสมอกับวาลาเลนกาไป0-0ครับในฟุตบอลลีกของนอร์เวย์สำหรับกาลาตาสลายครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านเหมือนกันครับชนะแท็บซอนสปอร์ไป2-0ครับในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับลีกของตุรกีครับสำหรับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอทีมเยือนการาตาสลายครับโมครับต้องบอกว่าพวกเขาผ่านมาถึงรอบนี้ได้ต้องบอกว่าฝีมือจริงๆครับโอ้ถึงแม้จะผ่านมาแบบกระท่อนกระแท่นครับมีลูกโทษบ้างมีชนะมาเฉียดฉิวบ้างครับแต่พวกเขาก็ถือว่าทำได้ดีครับในฟุตบอล ลีกของพวกเขาก็อยู่ในอันดับที่ดีครับตอนนี้อยู่หัวตารางครับวันนี้เล่นในบ้านของตัวเองครับต้องบอกว่าวันนี้ครับโมครับขอไม่แพ้ไว้ก่อนครับถ้าชนะได้ก็ยิ่งดีครับจะกุมความได้เปรียบไปเล่นนัดที่2ที่บ้านของกาลาครับเพราะเจอกับกาลาตาสลายวันนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เหนือกว่าโมจริงๆครับมองจากตัวผู้เล่นครับการเล่นรอบที่ผ่านมาพวกเขาผ่านมาได้สบายๆครับกาลาตาสลายครับเป็นทีมแกร่งจากตุรกีและฤดูกาลนี้ก็เสริมทัพได้น่ากลัวจริงๆครับซื้อตัวเก่าๆตัวเด็ดๆมาแต่ละตัวต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับพกดีกรีมากันเกินร้อยทุกคนนะครับสำหรับคู่นี้ทัศนะของคู่นี้ผมบอกเลยครับบอลราคาเสมอแบบนี้ขอ เลือกขอจิ้มทีมที่มีประสบการณ์ทีมที่มีความเขี้ยวความเก๋ากว่าอย่างกาลาตาสลายครับคิดว่าฟุตบอลยุโรปพวกเขามีประสบการณ์มากกว่าครับคู่นี้มันจะคล้ายๆคู่เมื่อวานครับระหว่างลากูปเชโตโชวากับโคเปเฮเกนครับที่ตัวผมบอกให้ไปอยู่โคเปเฮเกนครับเพราะความเก๋าเพราะความเขี้ยวครับ ฟุตบอล ระดับนี้ครับมองแล้วครับกาลาตาสลายครับน่าจะเอาอยู่ครับอย่างน้อยๆไม่แพ้ไว้ก่อนครับกับราคาเสมอมองแล้ว อยู่กาลาน่าจะอุ่นใจกว่าครับคู่นี้ขอซื้อใจความเก๋าความเขี้ยวครับประสบการณ์ของกาลาตาสลายครับว่าพวกเขาครับน่าจะผ่านนัดนี้ไปได้ด้วยดีครับสำหรับคู่นี้ไปที่ราคาเสมอกาลาตาสลายครับ เราไปต่อกันคู่ที่3ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างมาคาบี้ไฮฟาพบกับยังบอยครับสำหรับคู่นี้ แชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเหมือนกันครับเตะกันเวลา ตี 2 ตรงครับตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาของมาคาบี้ไฮฟาพวกเขาบุกไปชนะมาคาบี้เปตาชิกว่ามา2-0ครับในฟุตบอลถ้วยของพวกเขาครับฟุตบอลถ้วยของอิสราเอลครับสำหรับยังบอยครับนัดที่ผ่านมาพวกเขา บุกไปชนะ FC เบนเทนเลน5-0ครับในฟุตบอลถ้วยของสวิตเซอร์แลนด์ครับเล่นฟุตบอลถ้วยมาด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับทั้ง2ทีมครับสำหรับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับราคาเปิดมาเป็นมาคาบี้ไฮฟาเจ้าบ้านที่ราคาเสมอครับมาคาบี้ไฮฟาครับต้องบอกว่าพวกเขาครับสุดยอดจริงๆครับฤดูกาลนี้ในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาครับโอ้โหเป็นทีมดังจากอิสราเอลครับกุยทางมาถึงรอบนี้ครับอีกนิดเดียวครับจะได้เข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มนะครับวันนี้พวกเขาเล่นในบ้านครับพกความมั่นใจมาเกินร้อยครับ มาถึงตรงนี้ได้ก็ไม่ธรรมดาครับฝีเท้าฝีมือของพวกเขาล้วนๆครับมาคาบี้ไฮฟาครับเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะน่ากลัวครับต้องบอกว่าอิสราเอลครับเป็นนรกของทีมเยือนชัดๆครับโอ้โหวันนี้ครับทีมเยือนอย่าง ยังบอยครับทีมจากสวิตครับต้องบอกว่าพวกเขาครับ มายืนรอรอบนี้เลยครับไม่ต้องเล่นรอบคัดเลือกที่ผ่านมาครับ โอ้โหวันนี้ครับต้องไปเยือนอิสราเอลครับมีหนาวๆสั่นๆเหมือนกันครับสำหรับยังบอยครับแต่พวกเขาครับยัง มั่นใจได้ครับเชื่อถือได้ครับในฟุตบอลลีกพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีครับในฟุตบอลยุโรปครับประสบการณ์พวกเขาก็โอ้โหเยอะพอสมควรครับมักจะเป็นขาประจำของสวิตเซอร์แลนด์ครับในฟุตบอลยุโรปครับยังบอยครับบางฤดูกาลก็ผ่านเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มได้ครับประสบการณ์ถ้าบอกเลยครับคู่นี้ยังบอยมีเยอะกว่าครับแต่วันนี้ครับเล่นที่อิสราเอลบ้านของมาคาบี้ไฮฟาตัวผมมองนะครับอย่างที่บอกครับนรกทีมเยือนครับมาคาบี้ไฮฟาเล่นในบ้านเป็นทีมที่เล่นในบ้านทีเด็ดจริงๆครับเล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะดีครับมองแล้วครับมาคาบี้ไฮฟาวันนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับพกความมั่นใจมาเต็มไม่น่าจะแพ้ในบ้านครับคู่นี้ผมมองนะครับน่าจะได้ไปวัดกันนัดที่2ครับวันนี้ครับมีสิทธิ์จบลงในผลเสมอเยอะจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับมองแล้วครับบอลค่อนข้างจะสูสีกันครับมองผมดูจากการเล่นของทั้งสองทีมและตัวผู้เล่นครับมันใกล้เคียงกันสุดๆครับสำหรับคู่นี้ใกล้เคียงกันแบบนี้ขออยู่เจ้าบ้านไว้ก่อนครับมั่นใจครับมาคาบี้ไฮฟาเล่นในบ้านไม่แพ้แน่นอนครับ อย่างน้อยๆครับเสมอก็ไม่เสียครับแต่ถ้าให้จะอยู่ทีมเยือนอย่างโอ้โหยังบอยครับยังขาดขาดเกินๆครับยังบอยเวลาเล่นเป็นทีมเยือนครับมักจะมีปัญหาครับสำหรับคู่นี้ซื้อใจเจ้าบ้านครับว่าพวกเขาเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งเล่นในบ้านได้ดูโหดไม่น่าจะแพ้ครับสำหรับมาคาบี้ไฮฟาวันนี้กับราคาเสมอมาคาบี้ไฮฟาครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ฟุตบอลต้องบอกเลยครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับเราจะได้เห็นกันแล้วครับว่าทีมไหนจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มครับสำหรับ ตัว VIP วันนี้ครับบาก้าเจอกับพานาติไนกอสครับคู่นี้ครับไปเจอกันในกลุ่มได้เลยครับชัวร์ตัวจริงครับบอกเลยครับ VIP ผลงานค่อนข้างจะดีครับคู่แรกในหน้า YouTube ครับ ไซดอนใจสกี้ครับเจอกับเฮอร์ฟอร์ดโคเก้คู่นี้ให้ต่อไซดอนเจสกี้ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่2ครับโมกับกาลาตาสลายคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอกาลาตาสลายครับคู่ที่3ครับมาคาบี้ไฮฟาเจอกับยังบอยครับคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอมาคาบี้ไฮฟาครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ก่อนจากกันครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ครับขอให้สนุกกับการดูบอลลุ้นบอลครับกดตัวไหนจิ้มตัวไหนครับขอให้ได้ขอให้โดนครับรวยๆเฮงๆครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับข้ามคานครับ